พี่น้องครับ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
เอาด้วยนะน้ำออกบ่อ
มา
สัมมาสัมพุทธัส
รับ
คืนก็ออกมา
สะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่า รดน้ำมนต์คาถาน้ำออกบ่อกับหลวงปู่ทานาควัณโณนะครับเนาะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเตนะกัญญาตรวันติกายังกันติอัฏฐนังสุขตังอันติกยังสุขัง กัญญาโนยังกัญญาสุขติผู้ตาเสสาสนะโทษเด้ออยู่ดีมีแห้ง นอนหลับได้เงินหมื่นตื่นขึ้นมาได้หลายล้านหลายแสนแบมือไปมากก็ได้แก้วมีโสดโทษหายบ่อยมาพานม่านหายบ่อยมาบังเบียดมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าขึ้นไป ผมไปสวนผู้เป็นเจ้านี่ไปแต่ละนอนมุตสาพยอยกกินให้พลสีเพิ่นสวดใส่อยู่เจ็ดวันเจ็ดคืนยกกินให้เพิ่นลดลดคนโศกเศร้าเงานอนตองที่ก่อนลดยาลดพริกลดแป้งลดแตงลดเต้า ลดไข่ยุ่งในสางลดไส้แรงหลาลดนั่งแรงหลาลดไส้แรงหลาลดหมากลดผู้ลดงูเขาเฮือนลดเสือเถื่อนเขาบ้านสร้างสารนอนกลนนอนข้างบดีกล้วยอ้อยถอกและปีและหลากไก่กระตากแก้วเมื่อลาตีอันใดบดีเสระงับระงับผิดให้มันได้หายเสียอนุโมพุทธสาอนุโมธรรมสาอุโลสายะอุกาสาราสาสังขาดหน้าข้าคนนาสภาพพร้อมทุกแห่งอินแก้วแตงตามธนิกรตามคำสอนพระพุทธเจ้าเข้าไว้เม็ดเสร็จให้ลือเด็ดเสด็จสมเด็จพ่อพญาลาซาพ่อพญาลาซาแม่พญาลาซาสิปะกันเมื่อข้องลาดบ้านเมืองสุกายังนัทรนติกายังกันติอัฏฐาเสสาสนะปราบม่านทั้งขายสา ธ
สาธุ
ุ
นี่คือพระคาถาน้ำออกบ่อนะครับมาจากหลวงปู่ทานาควัณโณนะครับ สาธุสาธุสาธุขอให้ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยถึงรางวัลที่สองกันทุกคน เพราะว่ารางวัลที่หนึ่งผมจองแล้วครับ
ดีนะ